เจ้าบินวอนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจงมีแรง เผือกมันตากแห้งข้าสอดแสวง เที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้หงทอง หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเขา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาถึงนี่ก็ดีที่เรา ส่งผ้าให้ผู้ ได้นุ่งกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจงมีแรง เผือกมันตากแห้งข้าสอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้าย เป็นกายไม้หงทองแลบลิ้นแผลบไปแล้วแลบลิ้นแผลบไปแล้วหนู เมื่อมองดูสายน้ำวน เมื่อมองสายชน ฉันไหล ริน เมื่อมองดูนก นกบิน บินลัด ไป ยามเหงา เราถอนใจ บินไป ไม่กลับคืน อย่างเพียงจะเหงา หัวใจ ให้กินไม่ใช่ให้เล่น อยากจะรักใคร เศร้าใจทุกอย่าง หมดแรงกำลัง อ่อนล้า และหลงทาง เจ็บนั้น ล้วนเจ็บ จากโอ้โหให้กินขนมปังเอามาเลี้ยงเป็นลูกบอลกัน อ้างว้างดังสายหัวใจ อยากจะรักใคร เศร้าใจทุกครา บทเพลงทำรัง อ่อนล้า และหลงทาง เจ็บนั้นยังเจ็บไม่จางอร่อยไหมคะ หนูไม่อร่อยหรอกคะคุณแม่หนูไม่ชอบของพวกนี้หนูไม่ชอบแบบนี้ค่ะ หนูชอบ สิ่งที่หนูชอบคือ ไก่ ปลาทูหนูชอบมากเลยค่ะคุณแม่ <laughs> ไข่แดงหนูก็ชอบแต่ปลาทูหนูชอบมากกว่า แต่คุณแม่ไม่ทานปลาทูเพราะว่า พอแม่ทานปลาทูแล้วหนูชอบมาวุ่นวาย แม่เลยเลิกทานปลาทูเด็ดขาด เราเปลี่ยวจริงเนาะ ขอดึงหน้าหน่อยนะคะ ขอดึงหน่อยนะคะ เพื่อความตึงของเรา <laughs> เพื่อความตึง <laughs> ทำอยู่เรื่อยทำทุกวัน แก่แล้วก็อย่างนี้นะคะ แก่เลี้ยวแก่เลี้ยวแก่เลี้ยว แก่เลี้ยว <laughs> พุงนำนมนมนำพุง เจ็บนั้นยังเจ็บไม่จาง อ้างว้างดังสาวชน แม้นใจจะเจ็บ เจ็บมาคิดคิด อดีตชั่วโมงเดียวพอนะคะจะมีแขกมาหรือไม่มาแล้วก็ <laughs> มานั่งคุยนะคะ แล้วแต่อัธยาศัยแล้วนะคะ ไม่เคยลืมภาพเราสองคน ไม่เคยลืมยังหลอกลวงตน